ฐีอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่านนท์เขาร่ำรวยมาก มีบ้านหลังใหญ่โต มีสมบัติมากมาย แต่กลับไม่มีลูกเลยสักคนเดียว เขากับภรรยาก็เลยพากันไปขอพรกับเทวดา
พ่อทำยังไงดีเราถึงจะมีลูก
เราไปขอพรจากเทวดาดีไหมล่ะ
ก็ดีนะ ขอตรงนี้ดีไหม
ตรงนั้นก็ขอไปแล้ว
ขอตรงนี้ดีไหม
ตรงนั้นก็ขอไปแล้วเหมือนกัน
แล้วจะขอตรงไหนดีล่ะ
นั่นน่ะสิ
งั้นขอตรงนี้ดีไหม
เรายังไม่เคยขอเลยขอครับ
เขาทั้งคู่ได้นำกล้วยจำนวนหนึ่งหวีไปถวาย และขอพรกับเทวดา
โอมพระข้าพเจ้าค่ะข้าเอากล้วยหนึ่งหวีมาถวาย ข้าขอลูกให้เท่ากับกล้วยที่ข้ามาถวายด้วยเถิด
โอ้โหโห เจ้าอยากมีลูกใช่ไหม ถ้าไม่งั้นข้าจะเสกให้
สาธุ
พ่อเมื่อกี้ขอว่าอะไรนะ
ขอว่าขอลูกให้เท่ากับกล้วยที่เรามาถวายไง
ฮะกล้วยหนึ่งหวีมันให้นมสองคนเลยนะพ่อเอ๋ย
ถ้าเรารวยเราเลี้ยงได้ปอร์เช่ก็มีรถเบนซ์ก็มีแลมโบก็มีคนใช้ก็มี ลูกแค่นี้เราเลี้ยงได้อยู่แล้ว
โอเค วันเวลาผ่านไป ทั้งคู่มีลูกสาวทั้งหมด 12 คน ทำให้ทั้งคู่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน
แม่เราจะทำยังไงกันดีเงินเราจะหมดอยู่แล้ว รถเบนซ์ก็ขายไปแล้วปอร์เช่ก็ขายไปแล้วแลมโบก็ขายไปแล้วคนใช้ก็ไม่อยู่แล้วเราจะทำยังไงกันดี
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม เอาลูกไปทิ้งไว้ที่ถ้ำไหม
จะดีนะ
ลูกๆจ๋ามาหาแม่กับพ่อหน่อยจ้า
มาเร็วเร็ว
1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 ครบ
ลูกๆจะไปเที่ยวกันไหมจ๊ะ จะไปที่ไหนดีจ๊ะ โอเคปะไปกัน
เมื่อกี้ใครเอาเรือไปไหนวะ ขึ้นรถ ล็อกแน่นนิดนึงนะ
เศรษฐีนนท์และภรรยา
ลง
จึงตัดสินใจพาลูกสาวทั้ง 12 คนไปทิ้งไว้ในถ้ำแห่งหนึ่ง
ลูกๆสนุกไหมจ๊ะ เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปซื้อขนมมาให้
จะเอาอะไรไหม
โอเค โอเค โอเค
เมื่อกี้ใคร จังหวะนี้แหละ
หลังจากไม่นานมีนางยักษ์ตนหนึ่งมาพบเด็กหญิงทั้ง 12 คนเข้า จึงเกิดความสงสารและรับเอาเด็กทั้งหมดไปเลี้ยงดู
อุ๊ย อันนี้ลูกใครเนี่ย ทำไมน่ารักจัง พวกเธอลืมพ่อแม่ทิ้งสินะ เดี๋ยวฉันจะรับเลี้ยงพวกเธอเอง และต่อไปนี้เธอก็เรียกฉันว่าแม่ล่ะ อันไหนไหนลองเรียกสิ ไปลูกๆกลับบ้านกัน ไปดูเขมรรบกับไทยนะ
นางสิบสองนางแรกรุ่น
<laughs>
ลอยลงเป็นช่อง แต่ชีวิตฉัน นางสิบสองยามค่ำคืน สู่เวรกรรมพ่อแม่นั้นลูกใหญ่ขึ้นมา ไม่เปลี่ยนโชคชะตานางยักษ์สีใจอุ้มชู เลี้ยงดูผูกพันเอ็นดูเจ้าสู่รู้แม่คงคำไม่ฟัง ในถ้ำซากสัตว์เต็มพังเลือดแดงคลั่งทุกนางตื่นกลัว ยักษ์สัตมาลา หากแค้นใจ จะตามรอยมันไป ถึงพารา จะแย่งผู้เคียงรัก ควักลูกตา ให้เวรีรีบมา ทำอาถรรพ์ เราจะแสงตามมา อย่าไว้มัน พอถึงวันกินวัน ถึงคืนกินคืน พระฤาษีแปลงสาร สารช่อชน เมรีหลงกล รักวุ่นวาย
หลังจากนั้นด้วยความเบื่อหน่าย ลูกๆทั้ง 12 อยากออกไปเห็นโลกภายนอก จึงหนีออกจากถ้ำไป เพราะความอยากรู้อยากเห็นจึงต้องลำเค็ญอย่างสุดแสน เป็นตำนานนิทานนาง12 พวกเรานักเรียน MEP ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของนักเรียนห้องเรียนพิเศษ MEP ด้วยค่ะ เดี๋ยวนักแสดงยืนรอก่อนนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านรองฉัตรพิมลนิติวัชรเวชนะคะ มอบรางวัลการแสดงให้กับนักเรียน MEP ค่ะ ขอเรียนเชิญคณะครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ Teacher ปังปอน Teacher หยก Teacher นัทนะคะ คุณครูประจำชั้นนะคะ คุณครูปุ๋งนะคะ ขึ้นร่วมถ่ายภาพกับนักเรียนนักแสดงด้วยค่ะ